สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันดุจน้ำทิพย์พันทองทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับอาจารย์อธิสพัฒน์วรรณสุทธิ์ค่ะ ปราชญ์ผู้รู้นะคะ คนเก่งแห่งอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ยินดีเผยแพร่ข้อมูลสูตรง่ายๆนะคะ ในการทำปุ๋ยหวานเพื่อเพิ่มความหวานให้กับไม้ผลด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราให้อาจารย์อธิสพัฒน์แนะนำตัวก่อน ซึ่งอาจารย์ยินดีเผยแพร่ข้อมูลนี้ผ่านทางเว็บไซต์rakbankerd .com ของเรา สวัสดีค่ะ
ผมอาทิตย์ สุพัฒน์วรรณสุดนะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้านและก็เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดเลยนี่เป็นปีที่ 5 นะครับทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานตามแนวทฤษฎีของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบทั้งหมดกันเลยนะคะ
การทำปุ๋ยหวานนะครับ ปุ๋ยหวานตัวนี้มีประโยชน์ตรงเรื่องไปเพิ่มความหวานให้กับผลไม้ต่างๆ หรือว่าพืชล้มลุก บางชนิดเช่นแตงหรือว่าแตงโม หรือว่าแคนตาลูปเมลอนนะครับ ตัวนี้เราจะไปเพิ่มปุ๋ยหวานแทนที่เราจะใช้โพแทสเซียมนะครับ ซึ่งเป็นสารเคมีสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ตัวนั้นเมื่อร่างกายของคนเราได้รับเกินเนี่ยมันก็จะได้กล้ามเนื้อหัวใจมันจะอ่อนแรงนะครับ แต่เรามาทำปุ๋ยหวานโดยวิธีชีวภาพ หรือว่าใช้สารอินทรีย์ที่เราทำเอง โดยที่ไม่ต้องไปใช้ผ่านกระบวนการทางเคมีแบบง่ายๆ ที่ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะทำเองได้ เป็นนวัตกรรม อันหนึ่งที่เกิดขึ้นเกษตรกรสามารถที่จะทำเองได้นะครับ โดยการวิธีเตรียมส่วนต่างๆก็คือ 1. น้ำสะอาดนะครับ100 ซีซี แล้วก็น้ำส้มสายชูที่เราทำจากสับปะรดนะครับ200 ซีซี แล้วก็แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เกลือแกงนะครับสุดท้ายก็คือน้ำตาลทรายนะครับ วิธีทำนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากการเตรียมสารละลายที่เป็นคลอรีนก่อน วิธีทำสารละลายที่เป็นคลอรีน เราก็จะเอาเกลือแกงของเราเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำละลายจนกว่ามันจะอิ่มตัว เรียกว่าน้ำเกลือที่มันอิ่มตัวแล้วนะครับ แล้วก็คนจนได้น้ำเกลือที่มันอิ่มตัวนะครับ เติมเกลือลงไปอีกนะครับ ถ้าน้ำเกลือมันละลายหมดแล้วก็เติมเกลือไปอีก นะครับ คนจนกว่ามันจะไม่ละลาย เรียกว่าน้ำเกลือมันอิ่มตัวนะครับ เมื่อสารละลายน้ำเกลืออิ่มตัวแล้วนะครับ เราก็ต่อขั้วจากแบตเตอรี่นะครับ ทางขวามือเนี่ยจะเป็นขั้วลบ นะครับ ทางซ้ายมือนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ จากแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะครับ แล้วก็เอากระแสไฟผ่านเข้าไปใน สารละลายเกลือ สารละลายเกลือก็เป็นโซเดียมใช่ไหมครับ เมื่อทำสารละลายเกลือก็จะเกิดปฏิกิริยาก็คือเกิดแก๊สคลอรีนขึ้นมา แก๊สคลอรีนตัวนี้จะละลายอยู่ในน้ำนะครับ แก๊สคลอรีนก็จะละลายอยู่ในน้ำนะครับ จนกว่ามันจะ หยุดคือละลายแก๊สคลอรีนในน้ำจนมันเข้มข้นมันเข้มข้นเต็มที่แล้วมันก็จะหยุดการเดือดครับ อันนี้แก๊สคลอรีนนี่ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปดม มันนะครับคลอรีนจะมีอันตรายนะครับ
บุหรี่อยู่หน้ารถครับ รอลูกสาว
เห็นไหมจากน้ำที่ไปใสๆก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆจน มันอิ่มตัวและแก๊สสารละลายคลอรีนจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้สารละลายคลอรีนแล้วเราก็ตั้งพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามาละลาย น้ำส้มสายชูนะครับที่มาของตัวน้ำส้มสายชูจากสับปะรดก็คือเอาสับปะรดเนี่ยมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ3กิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดง1กิโลน้ำ5ลิตรหมักไว้1เดือนถึง3เดือนนะครับเราก็จะได้น้ำส้มสายชูที่มีกลิ่นหอมนะครับสีก็จะเป็นสีเหลืองฟางข้าวแบบนี้ครับนี่เป็นน้ำส้มสายชูจะมีความเปรี้ยวนะครับก็เป็นน้ำส้มอันนี้เราสามารถไปบริโภคได้นะครับเมื่อเราได้น้ำส้มสายชูนี้มันเป็นกรดน้ำส้มนะครับกรดน้ำส้มตัวนี้มันสามารถละลายน้ำตาลให้เป็นกลูโคสได้น้ำตาลปกติของเราจะเป็นแค่ ไดแซคคาไรด์นะครับเมื่อเราเติมน้ำส้มสายชูลงไปละลายกับน้ำส้มสายชูก็จะกลายเป็นกลูโคสนะครับแล้วก็เอาน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงของเราธรรมดาแบบนี้ครับ น้ำตาลทรายแดงที่เราใช้ในครัวเนี่ยครับ มาละลายในน้ำส้มสายชู จนกว่ามันจะอิ่มตัวครับก็ประมาณน้ำ200 ซีซีก็ใส่น้ำส้มใส่น้ำตาลเนี่ยไปประมาณสัก3ช้อนโต๊ะพูน3ช้อนโต๊ะพูน ครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันคนจนกว่ามันจะละลายหมด งั้นสารละลายตัวเนี้ย น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเมื่อละลายกับน้ำส้มสายชูก็จะกลายเป็นกลูโคสซึ่งมันทำให้โมเลกุลของน้ำตาลเนี่ยเล็กลงอีกนะครับ เล็กลงอีกนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเกลือโซเดียมทั้งโพแทสเซียมทั้งแคลเซียมอยู่ในนี้นะครับ ทั้ง2ตัวแล้วก็คือสารละลายที่เป็นแก๊สคลอรีนกับสารละลายที่เป็นกลูโคสนะครับเราก็เอาสารละลายกลูโคสเนี่ย200 ซีซีเติมลงในภาชนะที่เราจะใช้ผสมนะครับ แล้วก็เอาสารละลาย แก๊สคลอรีนนะครับที่เราทำไว้เนี่ย100 ซีซีเติมลงไป ผสมกันนะครับ
อืม
เราก็จะได้สารละลายตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราเรียกว่าปุ๋ยหวานตัวนี้เราไม่ต้องไปผ่านกระบวนการทางเคมีอีกแล้วนะครับ นี้ก็ เราก็สามารถที่จะเอา ปุ๋ยหวานอันนี้ครับ2ช้อนแกงผสมกับน้ำ20 ลิตรไปฉีดผลไม้ ก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณ 7-10 วันนะครับจะทำให้ผลไม้ที่เราเก็บเกี่ยวไปมีรสหวานขึ้นไม่ว่าจะเป็นมะละกอฟักทองแตงกวานะครับแคนตาลูปเมลอนก็ใช้นี้ใช้แทนเป็นปุ๋ยหวานได้ นี่ก็จะได้สารที่ปลอดภัย และก็ไม่มีสารพิษตกค้างนะครับ อันนี้เกษตรกรเนี่ยทำเองได้ อยากจะเผยแพร่ไอ้สิ่งนี้ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร 1 ต้นทุนก็ต่ำต้นทุนก็น้อย ทุกอย่างทำเองได้ ทุกอย่างหาได้ในท้องถิ่น นี่ก็เป็น นวัตกรรมที่ทำอีกอันหนึ่งเพื่อที่ทำการเผยแพร่ให้กับเกษตรกรไทย
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมคลิปเกษตรดีๆแบบนี้ได้บนเว็บไซต์rakbankerd.com ของเราสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์อาทิตย์พัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้บนเว็บไซต์rakbankerd.com สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ